สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพาก็มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับมารีวิว ให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รู้จักแล้วก็รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยพระเหรียญที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็น พระเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งอาจารย์ใหญ่นะครับ วัดป่าทรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเดิมนะครับที่มาจากวัดนะครับ เป็น พระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ไม่ทันหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นการจัดสร้างนะครับเพื่อ ระลึก ถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่งอาจารย์ใหญ่นะครับ วัดป่าทรงธรรมนะครับ โดยพระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็ได้รับ การเมตตาอาจารย์จิตปลุกเสกนะครับ จากเจ้าคุณยานนะครับ วัดป่าทรงธรรมนะครับ ได้เป็น ผู้เมตตาอาจารย์จิตปลุกเสกนะครับ โดยเจ้าคุณยานนะครับ ก็เป็น พระป่านะครับ สาย ลูกศิษย์นะครับ หลวงของหลวงพ่อผางนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระดี ที่ผ่านพิธีปลุกเสกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาก็ ยังไม่ได้แพงนะครับ ในพระเครื่องชุดนี้นะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ นำมาให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ สามารถติดตามนะครับ แล้วก็ กดสั่งซื้อนะครับ แบ่งปันพระเครื่องในชุดนี้กันได้นะครับ พร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ครับด้านหน้ากล่องนะครับจะเขียนแบบนี้ครับเป็นหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ แบบนี้นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ อาจารย์ใหญ่วัดป่าทรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิดมานะครับตัวเหรียญนะครับก็ เป็นเหรียญที่ มี หูเหรียญในตัวนะครับ โดยมีขนาดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ความ ยาวนะครับอยู่ประมาณ 3 เซนนิดๆนะครับ ประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับ ถึงหูห่วงนะครับ แล้วก็มีความกว้างนะครับ อยู่ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ โดยด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์แบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ แล้วก็จะมีการต่อโค้ด รันหมายเลขขององค์พระเอาไว้นะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ เขียนว่าเมตตานะครับ ด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปบาทนะครับ เขียนว่าวัดป่าทรงธรรมนะครับ แบบนี้นะครับที่ด้านหลังนะครับ โดยเราจะลงกล้องด้านหน้านะครับ ให้ได้รับชมนะครับ ความสวยงามของตัวเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตัวเหรียญนะครับก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับ นี่นะครับเหมือน ผิวสวยๆแบบนี้นะครับ มีการต่อโค้ดไว้ที่สังกตินะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโค้ดนะนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะตอกเลขโค้ด run number ขององค์พระเอาไว้นะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ 2440 นะครับ นี่นะครับตัวฟอนต์หนังสือนะครับก็ เป็นแท่งนะครับคมชัดนะครับ ตามธรรมชาติของพระแท้นะครับเป็นพระใหม่ที่ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์นะครับ ด้านข้างนะครับขอบตัดนะครับก็เป็นขอบตัดสมัยใหม่นะครับตัวเหรียญมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ โดยความหนาของตัวเหรียญนะครับก็ อยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 3 เซนติเมตรนะครับตัวเหรียญนะครับ3 ถึง 4 เซนติเมตรนะครับความหนาของตัวเหรียญนะครับ ในด้านหลังเหรียญนะครับ หูเหรียญนะครับก็เจาะทะลุปิ้นนะครับ มีตัวหนังสือคำว่าเมตตานะครับเป็นแท่งๆคมชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็น อักขระยันต์นะครับวัดป่าทรงธรรมแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นพระใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่ามีไว้บูชาน่าสะสมนะครับ ในเหรียญแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปครับในเหรียญที่2นะครับก็รูปแบบเหมือนกันนะครับเหรียญที่2เหรียญที่3นะครับ แต่เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ นี่นะครับ ตัวเหรียญนะครับปั๊มออกมาจากบล็อกเดียวกันนะครับความคมชัดความสวยงามนะครับก็ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับมีการตอกโค้ด ไว้ที่สังกตินะครับ ทุกองค์นะครับนี่นะครับเป็นโค้ดตอกนะครับ ใบหน้าแววตาชัดเจนนะครับลวด ลายเส้นอักขระในการแกะบล็อกนะครับอย่างองค์นี้ครับเป็นองค์ที่ 1148 นะครับ นี่นะครับ ตอกโค้ดนะชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับก็เหมือนกันนะครับทุกประการนะครับ นี่นะครับ รุ่นเมตตานะครับ นี่ ถ้าใครชื่นชอบนะครับอยากแบ่งปันนะครับไว้บูชานะครับก็เปิดไว้ราคาเบาๆนะครับ159 บาทต่อ1เหรียญนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ นี่นะครับหรือท่านใดนะครับกดสั่งซื้อออนไลน์ไม่เป็นนะครับก็สามารถ แอดไลน์นะครับทักมาขอแบ่งปันกันได้นะครับ แต่ ถ้ากดผ่านการสั่งซื้อออนไลน์นะครับก็จะมีการจัดส่งฟรีนะครับในช่วงโปรโมชั่นนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามร้านค้านะครับแล้วก็ ฝาก พระเครื่องพระเหรียญนะครับวัตถุมงคลต่างๆครับที่เอกบูรพานะครับได้นำมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ได้รับชมนะครับแล้วก็ ให้ทุกท่านนะครับแบ่งปันไว้ได้บูชากันนะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณครับ